ทำช้าๆเห็นไหมสวยง่าย
ต้องทำใจไง ตัวถ้าคนไม่ทำใจมันก็ไม่ได้แล้ว
ง่ายง่าย ทำแค่นี้ก็สวยแล้ว มัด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 เสร็จแล้วก็ดึง
แม่ต้องมองอ่ะเดี๋ยวครอบครัว เขาก็ว่ากันลูกๆไอ้คนเล็กอ่ะ
ขี้ออกเหมือนกันเห็นไหม
ไอ้คนโต
ขี้ดอกแล้วทำเป็นดอกโอ้ยยังสวยเลยยังเหมือนดอกไม้เลยนะ
อยู่กับผัวผัวมาผัวเพิ่งกลับมาได้3 คืน
นี่ถ้าทำเหมือนดอกไม้เลย แต่สวยมากแม้เขาข
แล้วก็อยู่คนเดียว
ี้ออกมา ขี้กลีบดอกสวยมาก
นะ อยู่ไม่ได้หรอกแม่อยู่คนเดียว
โอ้ยมีคลี่กลีบโอ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ
ก็ตอนจะมาพี่สาวก็ป่วยไง
นานได้แล้วแค่นี้เอง
พอจะมาได้ทีแรกก็จะมาวันอาทิตย์มาไม่ได้มาวันพุธ
ใช้เวลา 1 นาทีพอดีเป๊ะเลย
แม่
สวยมาก
ก็แม่หรอกแม่มาว่า
ดอกฟูๆสวยมาก
เมียนะหาได้ง่ายนะแม่หาไม่ได้
สวยมากเลย
ก็
หรอกนะ
ค่ะแค่นี้เองโชว์หน่อยค่ะ
ใช่ก็นั่นนะสิ
เห็นใจเขาด้วย
สวยไหมคะ
เห็นใจอุ้ยกับเห็นใจฉันก็บ่นกันยังเคยบ่นนี่
อุปกรณ์ก็มีนี่แผ่นแบบนี้นะไอเป็นแผ่น
บ่นเนาะ มาได้ก็มามาไม่ได้ก็ต้องมา
แผ่นแล้วก็ยางวงมันจะมาอยู่ด้วยกันนะ
แต่อยู่นี่นานก็ไม่ได้
ยางวง เนี่ยเวลามามันมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็ต้องตักจงลูก
เวลามันมามันจะมาเป็นห่อๆอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้านะ
เป็นห่อๆเวลามามันมาเป็นห่อ
ก็อยู่บ้านยาย
นี่มีอุปกรณ์ของมัน
ลูกชายเขาอ่ะ
อุปกรณ์ทำเหรียญโปรยทานนะ
ฉันอยู่บ้าน